ไงครับทุกคนเอาล่ะมาพบกับผมพดในเกม Forza Horizon 4 เกมนอกกระแสที่มันเคยเป็นกระแสช่วงหนึ่งแต่มันไปเรียบร้อยแล้วโอเค มาขี้เกียจพูดมาก let's go อะ ถ้ากูไม่ล็อกจะผิดไหม <laughs> ที่หายละ โอเค <coughs> ล็อกอิน Xbox ใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวขอตัดไปช่วงที่ล็อกอินเสร็จแล้วกันนะ โอเค ล็อกอินเสร็จละ ไงต่อ อ๋อ ตั้งชื่อเหรอ name เป็น เอ้ย ผมรู้แล้ว คนชื่อพอล เลโก้สปีด เกมมา รอโหลดกัน จะชื่อเอเลี่ยนวะไม่ใช่เอเลี่ยนเลโก้ เฮ้ย สวยนะแมคลาเรนมินิคูเปอร์ ใช่ปะ ไม่น่าใช่
Welcome to autumn, a new big the festival that never ends. Don't go anywhere. Horizon is here to stay.
เฮ้ยเล่นให้กูเล่นด้วยเอ้าเฮ้ย เอ้าตรงนี้ผมไปหลัง เฮ้ยไม่ว่างไม่ว่าง เมื่อกี้ผม เอาเฮ้ยรถอะไรวะนะเฮ้ย เอาพี่เฮ้ยเอาพี่เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเออ โอ้ย อ๋อเป็นมุมมองแบบ มันต้อง FPS ดิวะ มา ไอ้ห่าเกมเริ่มไม่บอก อยู่ๆให้กูเข้ามาเลยโอ้แล้วก็จกแตกแล้วกู โอ้แม็กลาเรนกู แม็กลาเรนติดหน้ากูโอ้ยโอ้ยแกะ ขอโทษพี่ ถ้าผมชนแกะนี่ผมจะได้สักตัวไหม เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเราต้อง โอเคขับง่ายอยู่ <coughs> คือผมเพิ่งเล่น โอ้ย ยังไม่ได้หาที่ไปหาเลยเนี่ย โอ้ย คือผมเล่น ครั้งแรก ผมไม่รู้ฟิสิกส์ว่ามันบังคับยังไงเลย อ๋อ นี่ ไป เราลองเล่นใช่ไหมได้ อยู่ๆก็ให้กูเล่น แม่ยกอีก โอเคมันไม่ใช่ Need for Speed มันดิโดยปล่อยคันเร่งไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ มาอีกทีเกมเริ่มไม่ทันตั้งตัว โอ้ อ๋อรีเวิร์สได้ Enter คือเอาต่อตรงนี้แหละโอเค ภาพสวยนะไอ้นี่ผมปรับภาพต่ำเนี่ย คือไม่ไหวต้องขออภัยด้วยไม่ไหวจริง คอมไม่ได้แรงขนาดนั้น ขับเอง เก็บตรงอยู่เก็บตรงอยู่ มา โอเค อ๋อนี่เป็นกิโลไมล์ใช่ไหมกิโลไมล์ มีคำว่าหยาด ภาษาอังกฤษแน่เลย เราจะไม่เก่ง โอ้ย อ๋อ นั่นในเกมนี้มันดิ้งยังไงวะอยากรู้ เดี๋ยวลองฝึกดูลองฝึกดูนี่ย้อนมาใช้ย้อนได้เป็นประโยชน์ โอ้ลอง อยากรู้เกมนี้ดิ โอเคมันดิฟได้แต่รถมันโคตรไหลเลยเนาะ ไม่ไหลก็ได้ ไป ไป นั่งจุดนี้เหินไปแล้วหนึ่งสเต็ป ลงไงลงไงรถเที่ยวนิดน้อยอ้อแต่ยังก็เก็บทรงอยู่ ถูกอีเซไคมันฤดูใบไม้ ใช่ฤดูใบไม้ผลิ โอ้ ว้าว
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoints and let's go.
แล้วมึงชนมึงจะบินใช่ไหม เดี๋ยวชนดีกว่า แผนที่ครับผม โอเคโอเคโอเค ดิฟเข้าใจละเข้าใจการดิฟละ ยากยังไงเลย โอ้ย เองไม่ลงได้เยี่ยงไร
Did we just lose yellow?
มา เอ้ยกระต่าย ไป
The quarry.
น้ำปรับ เฮ้ย ขนาดนี้ โอ้ ถ้าเสียงเป็นไรก็ขออภัยครับพอดีผมอัดครั้งแรกถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็น่าจะ รู้ว่าผม แค่จริงๆจังๆก็คลิปนี้แหละ ไป
Hey, Blue, thread the needle with me.
พ่อไหมพ่อปะล่ะ ไม่ใช่พ่อไม่ใช่ เรายังไม่เก่าเกมขนาดนั้น นี่มันว่า เนี่ย โอ้ ลี่ว่ะแบบคนละโมเมนต์กับดิฟฟอร์เลยเว้ย มันไปเยอะ ไป
Red's down, red's down.
ใส่ต้องเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรละ เปลี่ยนได้ นี่มุมมองคนขับมานี่ โอ้ยไกลไป
Looks like I'm the only one left.
ไอ้ดิฟได้ว่ะดิฟได้มา เอาให้แบบเห็นเต็มที่อย่างนี้ดีกว่า ซ่อม
This is it, Horizon.
โอ้
We are kicking off the summer season with the greatest race of all time.
ผมขับ BM จัด ไป
Point yourself in the direction of Horizon and put your foot down.
ข้างล่างข้าง ล่าง
First to the festival wins. So let's go.
ไอ้ข้างหน้า แลมโบเซนเท ลาริโอไป
Don't sweat it. The Jets aren't in the race. They're just happy to be here.
ขอขับคันนั้นได้ไหม เส้นหน้ามันสวยนะแต่หน้ามันยาวไปไม่ชอบ โบไม่มีตั้งแม่
Oh, yeah. Drivers coming from everywhere. Now it's a party.
ขับยังไงของมึงเนี่ย เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงเบรกนิดนึง
People are lining the streets to get us on, guys.
ไปอย่าชนมันนะ ไม่ชนไม่ชนไม่ชนไม่จะรีทำไมล่ะ โอเคหลุดละหลุดละหลุดละ โอ้ ดูกติข้างหน้า โอเคป่ะ ความยับ
We got some awesome racing trucks out there, too. The most incredible hypercars are all here.
มา ใหม่ อ่ะว้า
I can see a Centenario, Ferrari FXXK.
เขินจังเลย เขินจังเลยเขินจังเลย มาตรงนี้แหละ
And a beautiful Bugatti Chiron. And is that a Vulcan? Oh, Horizon, you do not want to miss out on watching this.
หวัดดี แอสตันมาติน หวัดดีคุณเฟอร์รารี่ไป
Look at that Senna go!
พูดยังไงให้ ได้ปาก
I mean, the car, sure, but someone's got to be handling that thing.
สีอย่างนี้ อเมริกาชัวร์
Final straight.
โอ้หวัดดีคุณแลมโบ้
I can't believe.
หวัดดีคุณแลมโบ้ดีไม่ทัน แม็กลาเรนเซนนา โอ้ achievement ผ่านด้วย ให้ความรู้สึกกับคนเรา คนละอารมณ์กับ Need for Speed คือก่อนหน้านี้ผมเล่น Heat มา คืออารมณ์ Heat มันจะแบบ ค่อนข้างแบบหม่นๆหน่อยแต่นี่คือสดใสจัดๆ
Quite a show.
I try my best. Is everyone here?
Yep, all here, boss. Ready and raring.
Great. Okay.
หรือว่าไม่น่าใช่ผมวะ
Do we have Paul here?
นี่ยังหากละคือตัวผม <laughs> โอ้ภาพโคตรแตกเลยอะไรวะเนี่ย มันปรับให้เป็นภาพต่ำมาตั้งแต่แรกเลยอะเพราะว่ากลัวคอมผมระเบิดแต่งแบบพี่เอกก็ล่ะ <laughs> เฮ้ยหน้านี้โอเคอยู่นะ เอาหัวชมพูหน่อยปะล่ะ มันแต่งผมได้ปะ คำตอบ คือไม่ได้
Hey, nice to meet you. I'm Kira,
อาจจะได้ก็ได้
director of the festival. Looks like you've made a good impression with our talent scouts.
โอ้ให้เลือก รถ FPS ถือว่าโอเคถ้าไม่โอเคก็แย่ละ
Rebecca's one of our former champions. She's giving me a Horizon Road Racing series.
<laughs> ภาพ ต่ำขนาด นี้
When will it be?
ซับก็ไม่ได้เปิด เปิดก็อ่านไม่ออก โอ้โอเค Audi Dodge Charger Ford Focus Dodge มีเสาอากาศไม่ชอบเนี่ย เดี๋ยวไว้วันหลังเองอะ Ford Focus ดีกว่า
Nice choice.
ชอบคันนี้
Maybe the hottest
ผมชอบ Dodge นะ แต่ว่า
All right, let's get you set up with a personalized number plate.
เสา อากาศ โอ้เปลี่ยนป้ายทะเบียน
Go on, be creative.
ขัดใจตรงเสาอากาศ <laughs> เอาไอเด99จัดไป ผมมี29 99 เสียงเพราะเหลือเกิน
I expect you'll want to get a feel for your new car, so I've signed you up to some events to get you started.
แต่ก่อน อื่นขอปรับภาพได้ไหม ผมรู้สึกแบบ
See you there.
ไม่ไหวละปรับภาพ